สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาลองเจ้าไฟฉายนี่นะครับ ตัว Fenix นะครับผม <coughs> Fenix ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่า อะไรวะ HP 330R นะครับผมก็เป็นตัว Fenix นี่นะครับเป็นตัวคาด เขาเรียกไงนะตัวคาดหัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองในพื้นที่บ้านตัวเองกัน ว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับว่าตอนนี้เขาเคลมมาว่า มันอยู่ที่ 3,000 ลูเมนนะครับคือ Turbo Boost สุดๆของเขาแล้วนะครับผมคือ 3,000 ลูเมน หลอดที่มีครับก็คือ 3 หลอดนะครับตัวกลางนี่จะสว่างสุดนี่แล้วก็ปรับได้นะครับนี่ สามารถปรับนี้ได้เลยแล้วก็แบตเขาอยู่ข้างหลังนะครับเห็นไหม แบตของเขาให้มาขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ 2ก้อนนะก็คือหมื่นมิลลิแอมป์นะ ถือว่าให้มาเยอะนะครับ ค่าตัวเขา อยู่ประมาณ 7,700 นะครับแล้วแต่ร้านนะ ค่าส่งไม่รวมอันนี้บอกกันก่อนว่าค่าส่งไม่รวม จะเห่าทำไมนอนไปเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน ก็การเปิดของเขานะครับนี่ หมุนทึบ นี่นะครับความสว่าง แล้วเราหมุนไปอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ เห็นไหม เราอยากให้ติด 2-3 ดวงนะครับเราหมุนเปิดทีนึงเสร็จแล้วเรากดปุ่มนะครับมันจะมีปุ่มให้กด นี่เห็นไหมติด3ดวงแล้วเราก็หมุน ปุ๊บ นี่อันนี้คือสว่างสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอดับไฟก่อน ผมจะ <laughs> ทำการดับไฟก่อนนะ ก็คลิปนี้ พาให้มาดูแสงสว่างอย่างเดียวครับผมไม่รีวิวสเปคแล้วนะครับผมสเปคสามารถไปหาดูได้นะแต่ว่า ผมเทความสว่างให้ดูเลยเดี๋ยวผมขอปิดไฟแป๊บนึงก่อนนะครับผม ปิดไฟ ปึ๊บปึ๊บมืดแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับ หมุนเปิดให้ดูก่อนชึบ แล้วนะครับผมขอกลับกล้องนะ นี่นะครับความสว่างเขาอันนี้คือ2ดวงเล็กนะครับ หมุนอีกทีนึง นี่นะครับ2ดวงเล็ก อันนี้เป็นระดับที่2นะครับ หมุนอีกทีนึง นี่นะครับ สุดละอันนี้คือสุดแล้วนะครับคือโหมดโทโบนะครับ ป่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองหลอดกลางครับหลอดกลางหลอดใหญ่กลาง คึบ นี่นะครับ อันนี้ระดับ2นะครับ ป่ะแล้วเราเดินนี่อันนี้คือระดับ3 อ่ะอันนี้คือเทอร์โบนะครับ คือสูงสุดละ ดูนะ ดูความสว่าง ป่ะต่อไปเรามาลองแบบ3หลอดนะครับ ป่ะหมุนเปิดทีนึงก่อนครับปุ๊บกดปุ่ม นี่นะครับ อันนี้คือโหมดแรกนะครับ ความสว่างระดับ1เอาหมุนผิดหมุนผิดโทษทีครับ หมุนอีกทีนึง อันนี้คือระดับ2นะครับ ระดับ3ระดับสุดท้ายนะครับนี่ อันนี้คือสว่างสุด สว่างไหมครับ อันนี้คือระดับ3นะเฮ้ยระดับสุดท้ายนะครับเทอร์โบ ตัวนี้คือให้พลังงานให้ความสว่าง 3,000 นะครับ 3,000 ลูเมนนะ สว่างมากนะครับ ปึ๊บแล้วก็หมุนลดนะครับ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วก็ดับ อันนี้คือปิดเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ2หลอดเล็กนะครับ โหมดเทอร์โบ แล้วก็หมุนมาอีกทีนึงก็จะเป็น หลอดใหญ่นะครับ เทอร์โบ high medium นะครับ แล้วก็ low แล้วก็ปิด นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ไฟฉายตัวนี้นะครับผม ก็ใครสนใจก็ search ได้นะครับ Fenix ตัว HP นะครับ HP 35นะครับ เฮ้ย HP 30R นะครับผม ลองไป search ดูได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบรีวิวแค่นี้นะครับ